ขอบคุณนะลูกเด้อ
สวัสดีจ้า เชฟแซมพาเลาะมื้อนี้ฮอดหนองแสงซิตี้แล้วนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ อันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาคม 2566 จ้า
ทำเป็น EP ที่
นะคะ EP ที่ 1 ก็คือเชฟแซมมาฮอดหนองแสง คนแรกที่เชฟแซมอยากเจอมากที่สุดก็คือแม่ตาค่ะ นี่ล่ะจ้ะ แม่ตาลาวกะเอาแนวมาอวดลูกชายพร้อมเด้พี่น้อง นี่ บอกว่าลูกชายซื้อให้ ยิ้มบ่หุบเลยจ้าพี่น้องจ๋า แม่ตาบอกว่าดีใจคักคักลูกชายกลับบ้าน
ปีใหม่มีเงินให้แม่บ่
มาเต็มถุงอยู่เงิน เจ้าเบิ่งพี้เงิน เจ้าไปหยังอีก เจ้าไปหยังอีก พี้เงินเพิ่นเต็มถุงอยู่
ว่าแม่นสิให้แม่ ว่าแม่นบ่
พี่
เออ นั่น
ยังบ่มี
เอา ให้อยู่นั่นเด้
เอา นั่นนี่ละ
ให้ผู้ละพันบ่
พอตกค่ำมาก็จะมีการสังสรรค์กันจักหน่อยพี่น้อง นี่จ้ะ พี่สาวคนสวยคนนี้ก็คือพี่เหมียวนะจ๊ะ อรุณสุดา ลาวบอกว่ามื้อนี้สิเฮ็ดแปะซะปลาช่อนให้กินว่าซั่น เตรียมมาน้ำจิ้มเพียบพร้อม น้ำจิ้มถั่วตัด แซ่บแซ่บพี่น้อง ลาวกะบรรยายสรรพคุณมากมายเลย อันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ ผักก็แซ่บ มีแต่แนวสดๆ ลาวว่า อย่าลืมกินเด้อ สุดท้ายบ่ได้กินดอกพี่น้อง เหลือแต่หัว กลับมาเหลือแต่หัวคอลอ ข้าวปุ้นก็หลายหลายจ้ะ ผักแกล้มก็มี ลาวสิจัดแจงให้เพียบพร้อมเลยพี่น้อง เบิ่งปลาข่อ ปลาข่อตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มามามา มากินนำกันกับเชฟแซม แล้วก็มากินนำกันกับพี่เหมียวจ้ะ พี่สาวคนนี้อุ๋งอิ๋งรักมากนะคะ แล้วก็เชฟแซมก็รักพี่สาวคนนี้มากเช่นกันนะคะ ในวงการนี้ก็สิมีนักดนตรีพร้อมเด้พี่น้อง นักดนตรีก็สิเป็นน้องชายเชฟแซมเองนะคะ คนที่ป้อนข้าวให้น้องชายเชฟแซมอยู่นี่ก็คือคุณย่าราตรี ลาวเทิงป้อน ลาวย้านหลานลาวบ่ได้กินข้าว ป้อนข้าวแล้วก็ป้อนน้ำพร้อม ส่วนนักดนตรีก็เล่นไปเทิงเล่นเทิงกินล่ะค่ะ นี่ล่ะจ้ะ เมื่อเชฟแซมกลับบ้านไป พี่น้องก็จะรวมตัวกันแบบนี้ค่ะ ทำให้เชฟแซมยิ้มไม่หุบ แล้วทำให้มีความสุข อยากกลับไปบ้านทุกครั้งที่มีเทศกาล เบิ่งหน้าลูกพี่เนี่ยทาแป้งขาวปุ้ยลุยอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ ทุกคนมีรอยยิ้ม และมีความคิดถึงกันมากเลย หลังจากที่ป้อนข้าวนักดนตรีเสร็จแล้ว ย่าตีลาวก็มาห่อเมี่ยงปลาช่อนจ้า ห่อเมี่ยงปลาข่อ คำใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้อง นำมากินนำกันจ้า นี่จ้า ทีมงานมาจากชลบุรีก็มี น้องๆ หลานๆ หลังจากนั้นก็ร้องเพลงล่ะพี่น้องเอ้ย เพลงม่วนม่วน เพลงเชียร์กีฬาเพิ่นนั่นล่ะ
คุณเมกแมนบ่
อยากแม่แล้วเว้ย อยากแม่แล้วเว้ย แม่นแล้วแม่นแล้ว